สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆแม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันยามเย็นเช่นเคยเนาะพี่เนาะ400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะพี่ๆฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ขาสำหรับช่องทางในการติดต่อยังคงเป็นเบอร์โทร 0849158065 นะคะสามารถโทรหรือทักไลน์นะพี่นะเข้ามานะคะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะสระโอรอเรือสอเสือนะพี่นะสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่ๆที่สะดวกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขา โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะ นี่เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อเนาะพี่เนาะนี่นะคะเรามาชมหมายเลขที่1กันนะคะพี่ขาแม่บ้านแบ่งปันยามเย็นนะพี่นะแบ่งปันยามเย็นนะคะพี่ขาหมายเลขที่1เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ ด้านหลังมี พระปิดตาตะกรุดแล้วก็มีติดจีวรค่ะพี่ นี่นะคะพี่ขาล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ขา รายละเอียดเก่าๆนะคะพี่นะเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะด้านหลังได้รายละเอียดประมาณนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ๆที่400 บาทนะพี่นะสำหรับล็อกเก็ตปู่โต๊ะ400 บาทจ้ะ หมายเลขที่2เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินปี15นะพี่นะเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินปี15นะคะพี่ นี่ค่ะ รายละเอียดนะคะพี่ขาได้ประมาณนี้เลยนะพี่นะหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาปี15เก่าสวยค่ะพร้อมการเลี่ยมไว้นะพี่นะนี่เลยค่ะ นี่นะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาปี15ค่ะแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆที่400 บาทค่ะหมายเลขที่3เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาอันนี้พร้อมเลี่ยมเช่นกันนะพี่นะ เหมือนเป็นองค์ใหญ่กว่าองค์เมื่อกี้นะคะพี่ขาเลี่ยมไว้นะพี่นะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลยค่ะพี่ๆนี่เลยนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่ๆแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า3องค์ 1,000 ค่ะพี่ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ขายังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะ ติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ขานี่เป็น หมายเลขที่3 400 บาทจ้ะหมายเลขที่4นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขา <coughs> นี่ค่ะพี่เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขา สีทองเหลืองอร่ามวัดบ้านจานมีร่องรอยการตอกโค้ดนะพี่นะชัดๆแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่ค่ะหลวงปู่หมุน108นะคะพี่ขาพ.ศ. 2545ค่ะพี่ สภาพสวยนะคะพี่ขาสวยเดิมสีสเกตตอกโค้ดสองฝั่งแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นพระพรหมแบบนี้นะคะพี่นะ เหรียญหลวงปู่หมุนหลังพระพรหมนะคะพี่ขาปี45แบ่งปันเลยนะคะพี่ๆที่400 บาทจ้ะหมายเลขที่5เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ปี31นะคะพี่ขาปู่ดู่วัดสะแกนะพี่นะเป็นเหรียญปี31ค่ะ สภาพใช้นะพี่นะเก่าสวยค่ะพี่ นี่นะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะพี่ขาอยุธยานะพี่นะ นี่ค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่ๆที่400 บาทจ้า หมายเลขที่6เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆพี่ชมเนื้อหานะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อหาแบบนี้เลยค่ะเก่านะคะพี่ขาเก่าคราบเขียวแบบนี้เลยพี่นะ นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ ใต้ฐานนะคะแบ่งปันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าที่400 บาทค่ะหมายเลขที่7ค่ะ <coughs> เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยานะคะพี่ชมรายละเอียดนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ขาหลวงพ่อโสธรลงยานะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ ราคาแบ่งปันของ EP ยามเย็นของเรานะคะพี่ขา400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะพี่ขา2,507 นะพี่นะเหรียญหลวงพ่อโสธรหมายเลขที่7 400 บาทค่ะหมายเลขที่8นี่ค่ะพี่เป็นเหรียญพระพรหมนะคะพี่ขาด้านหลังมีร่องรอยกันจานนะพี่นะ ชมเหรียญพระพรหมค่ะพี่นี่ค่ะ รายละเอียดนะคะพี่ขาสนใจนะคะพี่ขานั่งชมเพลินๆเลิกงานยามเย็นเนาะพี่เนาะอาบน้ำอาบท่ารับชมแม่บ้านเพลินๆนะคะพี่ขา สนใจนะคะพี่ต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ นี่เป็นเหรียญพระพรหมนะคะพี่ขานี่ค่ะ เหรียญพระพรหมเก่าสวยนะคะพี่ๆแบ่งปันยามเย็นของเรา400 บาทเนาะพี่เนาะ3องค์ 1,000 นะคะราคาเดียวเลยค่ะ นี่นะคะพี่เนื้อหาหลังนะคะพี่ขาประมาณนี้เลยค่ะ400 บาทนะคะพี่นะ <coughs> หมายเลขที่9ค่ะพี่ขา9เป็นเหรียญฉลุรัชกาลที่5พร้อมการเลี่ยมนะพี่นะด้านหลังเป็นช้างสามเสียนแบบนี้นะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้าแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะพี่นะ ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะ ขอเน้นย้ำนะพี่นะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่นะสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ นี่นะคะพี่เป็นเหรียญรัชกาลที่5เหรียญฉลุนะพี่นะรัชกาลที่5นะคะพี่ขา หลังช้างสามเสียนนะพี่นะ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมรับไปพร้อมใช้สวยงามนะพี่นะ400 บาทค่ะหมายเลขที่10เป็นนางพญานะพี่นะนี่เลยค่ะนางพญาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้เลยพี่ นี่ค่ะ นางพญาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยนะพี่นะ แบ่งปันเลยค่ะพี่ๆนางพญา400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 จ้า11เป็นเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อกล่อมรุ่นแรกนะพี่นะ นี่ค่ะ นี่2470สภาพใช้เลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่400 บาทนะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่ขาเป็นเหรียญรุ่นแรก2470ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆแบ่งปันเลยจ้ะ400 บาทค่ะ12เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะพี่ด้านหลังมีอักขระลายยันนะพี่นะ เหรียญหล่อเจ้าสัวหมายเลข12ค่ะพี่เก่าสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่นะคะพี่คะ รายละเอียดได้ประมาณนี้ค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะพี่ขา ราคาแบ่งปันก็400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000ค่ะพี่ขาราคาเดียวเลยสำหรับแบ่งปันยามเย็นของเรานะพี่นะนั่งชมเพลินๆนะพี่นะเลิกจากงาน ประจำงานไร่งานนางานสวนนะคะพี่ นั่งชมเพลินๆพักผ่อนเนาะพี่เนาะนี่ค่ะถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาต่อสายทักไลน์กันมาเนาะพี่เนาะ <coughs> หมายเลข13เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสภาพใช้นะพี่นะเหรียญนี้สภาพใช้เลยค่ะพี่ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ขาสำหรับปู่เอี่ยมสภาพใช้ค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมสภาพใช้นะคะพี่นี่เลยค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่ๆที่400 บาท 3 องค์ 1,000 จ้า หมายเลข14ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ขาพ่อเอียนะพี่นะพี่ชมรายละเอียดนะคะพี่ขาเป็นสีทองนะคะพี่ สีทองเหลืองอร่ามนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะพี่นะ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ขาสีทองเหลืองอร่ามค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ขา2519ค่ะ <coughs> สีทองนะพี่นะแบ่งปัน400 บาทเลยค่ะ หมายเลข15เป็นพระปิดตานะพี่นะ นี่ค่ะองค์เล็กๆแบบนี้นะพี่นะเป็นปิดตาน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะนี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาปิดตาเนื้อตะกั่วค่ะพี่ หลังจานนะคะพี่ขาร่องรอยการจานเนื้อตะกั่วเก่าๆมีด้านหลังเป็นร่องรอยการจานแบบนี้ค่ะ เก่าสวยค่ะแบ่งปันที่400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะ16เป็นนางกวักนะคะพี่ขานี่ค่ะพี่ นางกวักหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาด้านหลังมีชื่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ เก่าสวยนะคะพี่เป็นนางกวักนะคะพี่ขากวักหลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่ค่ะลายยันด้านหลังค่ะพี่ประมาณนี้เลย หลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา เก่าสวยค่ะแบ่งปันที่400 บาทนะพี่นะ3 องค์ 1,000 ค่ะสนอกสนใจนะคะพี่ขาชมเพลินๆต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ17เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่ค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขานี่เลย สีทองนะคะพี่สีทองเหลืองอร่ามนะพี่นะ ด้านหลังนะคะพี่ขาเขียนว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่นะ นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงเป็นเขาเรียกอะไรนะเตารีดเนาะพี่เนาะเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่นะ สีทองเหลืองอร่ามแบบนี้เลยค่ะพี่แบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าที่400 บาทนะพี่นะหมายเลข18ค่ะพี่ขานี่ค่ะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สวงนะคะพี่นะ นี่ค่ะ เก่านะคะพี่ขาสภาพพร้อมการเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ เหมือนมีต่อโค้ดนะคะพี่แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยล็อกเก็ตหลวงปู่สวงนะพี่นะ นี่ค่ะรุ่นเสานะคะพี่ขาเสาห้าหลวงปู่เทวดาเดินดินนะคะพี่ขาแบบนี้เลยพี่นี่นะคะ นี่ค่ะแบ่งปันนะพี่นะ400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะหมายเลข19เป็นเหรียญปกปู่ทิมนะคะพี่ขา เหรียญปกหลวงปู่ทิมหน้าสีทองนะคะพี่นี่นะ นี่ค่ะพี่ขารายละเอียดเนาะได้ประมาณนี้เลยค่ะ <coughs> นี่เป็นเหรียญปกหลวงปู่ทิมนะพี่นะเป็นหน้าสีทองค่ะ สภาพนะคะพี่ขาได้ประมาณนี้เลยค่ะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ขาหลวงปู่ทิมนะคะพี่ หลวงปู่ทิมไตรมาสนะคะพี่ขาเป็นเหรียญปกปู่ทิมไตรมาสแบ่งปัน400 บาทจ้ะ3องค์ 1,000 นะพี่นะพลิกไปทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะขอรูปถ่ายค่ะหมายเลข20เป็นขุนแผนนะคะพี่ขาขุนแผนไข่ผ่าซีกพร้อมการเลี่ยมนะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเป็นการเลี่ยมไว้นะพี่นะ นี่นะคะขุนแผนไข่ผ่าซีกค่ะพี่ พร้อมการเลี่ยมไว้แบบนี้นะคะเก่าสวยค่ะ ราคาแบ่งปันยามเย็นของเราเช่นเคยเนาะพี่เนาะ400 บาทค่ะนี่ค่ะพี่มีเม็ดมวลสารผุดขึ้นมาโชว์นะพี่นะ ประมาณนี้นะคะพี่ขา400 บาทจ้ะ หมายเลข21นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อหร่ำนะคะพี่ขาวัดกลางนะพี่นะ นี่ค่ะพี่รายละเอียดเนื้อหานะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เสมาหลวงพ่อหร่ำวัดกลางนะคะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ ยันหลังชัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่เป็นเหรียญเสมานะคะพี่ขาหลวงพ่อหร่ำวัดกลางนะพี่นะ แบ่งปันอยู่400 บาทนะคะพี่นะ22เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ขาลงรักออกสีแดงๆนะคะพี่ขามันๆวาวๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเก่าสวยเป็นการลงรักไว้นะพี่นะ นี่ค่ะปิดตาหลังแบบนะคะพี่ แบ่งปันเลยนะคะพี่ๆแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขาปิดตาหลังแบบค่ะ23เป็นพระปิดตาหลังยันนะคะพี่ขาห้าเหลี่ยมเล็กหลังยันแบบนี้เลยค่ะ ชมรายละเอียดนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นพระปิดตาหลังยันนะคะพี่ขาองค์เล็กห้าเหลี่ยมเบอร์23พี่400 บาทจ้า24นะคะพี่เป็นปิดตาพุงป่องเลยค่ะพี่ขา มีการลงลักนะคะพี่ขาลักล่อนๆเก่าๆเลยจ้ะ นี่ค่ะพี่หมายเลข24นะคะ นี่ค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาพุงป่องนะคะพี่ขาลักล่อนๆนะพี่นะแบ่งปันเลยค่ะพี่ที่400 บาทจ้ะ25เป็นเหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาหน้าสีทองนะพี่นะ นี่ค่ะพี่รายละเอียดนะคะพี่ขานี่ค่ะพี่เป็นหน้าออกสีทองแบบนี้นะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยมท่านอาจารย์เอี่ยมแบบนี้นะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะ นี่นะคะ สนใจนะคะพี่ขาต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ นี่เป็นเหรียญพระหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาหน้าสีทองหมายเลข25 400 บาทค่ะ26นะพี่นะนี่ค่ะเป็นพระผง <coughs> อันนี้เป็นข้อมูลจากเจ้าของนะพี่นะ พระผงโมกคัลลานะคะพี่ขา <laughs> เขาบอกแม่บ้านมาแบบนี้นะพี่นะแม่บ้านก็ไม่รู้จักค่ะ พระผงโมกคัลลานะคะพี่ขาคุกลักนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เนื้อหารายละเอียดประมาณนี้ค่ะ พระผงโมกคัลลานะคะพี่ขาเนื้อ ผงเนาะพี่เนาะพระโมกคัลลานะคะพี่ขาแม่บ้านสอบถามเข้ามานะพี่นะมีการลงรักรักล่อนๆแบบนี้ค่ะพี่แบ่งปันที่400 บาทนะคะพี่จ๋าสนใจนะพี่หน้าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่อ่ะหมายเลข27นะพี่นะนี่ค่ะพี่เขาเรียก พระเนื้อดินหลวงพ่อโตนะคะพี่ขานี่ค่ะ <coughs> ชมรายละเอียดเก่าๆเนาะพี่เนาะ เก่าสวยนะคะพี่ขา เนื้อดินหลวงพ่อโตนะคะพี่ แบ่งปันเลยค่ะพี่ขาเนื้อดินพ่อโตเก่าสวย400 บาทจ้ะ28เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาองค์ใหญ่นะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะด้านล่างนูนออกมาเป็นการเลี่ยมปิดด้านหลังเปิดด้านหน้านะคะพี่ นี่ค่ะเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขา เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข28นะคะพี่ แบ่งปันเลยนะคะพี่ๆที่400 บาทค่ะพี่ขาองค์ใหญ่นะพี่นะเทียบกับองค์สมเด็จปกตินี่แบบนี้เลยนะคะพี่ขา หมายเลข29เป็นสมเด็จหลังนูนนะคะพี่ขานี่ค่ะ ลักษณะประมาณนี้นะพี่นะ เกศทะลุซุ้มนะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆเกศทะลุซุ้มนะคะพี่ขาสมเด็จหลังนูนนะพี่นะ แบ่งปันเลยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะแบ่งปันเลยนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะ 30 นะพี่นะนี่เป็นหมายเลข30ค่ะ พี่ชมนะพี่นะเกศทะลุซุ้มเช่นกันค่ะพี่นี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข30ค่ะ เกศทะลุซุ้มเนื้อหาเก่าแบบนี้นะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่ๆ เกศทะลุซุ้มเก่าสวยหมายเลข30 400 บาทจ้ะหมายเลข31นะพี่นะนี่ค่ะเป็นสมเด็จนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมนะพี่นะชมรายละเอียดนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะพี่เก่าสวยนะพี่นะ สมเด็จพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขาสนใจต่อสายทักไลน์มานะพี่นะขอเน้นย้ำ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ขาติดต่อกันเข้ามาได้เลยจ้ะ นี่ค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาหมายเลข31ค่ะ ต่อไปนะคะพี่ขารายการต่อมาเป็นสมเด็จหมายเลข32ค่ะพี่เป็นวัดเกตนะคะพี่ขาหมายเลข32จ้ะ นี่ค่ะพี่สมเด็จวัดเกตนะคะพี่ขาหมายเลข32ค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่ นี่นะคะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ขาราคาแบ่งปันของเราเป็น EP ยามเย็นเนาะพี่เนาะ400 บาท3องค์ 1,000 นะคะพี่นี่เป็นสมเด็จวัดเกตนะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ400 บาทนะจ๊ะพี่นะหมายเลข33ค่ะพี่นี่ค่ะ แบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า เกตทะลุซุ้มนะคะพี่ขาเนื้อหานะพี่นะมีคราบแป้งแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข33นะพี่นะ องค์นี้เก่าสวย400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 นะคะพี่ขาพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ สมเด็จเก่าหมายเลข34นะพี่นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะพี่ขาดูเกตนะพี่นะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันพี่จ๋านี่นะพี่นะชมเนื้อหาชมรายละเอียดแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จหมายเลข34ค่ะ แบ่งปันเลยค่ะพี่ๆที่400 บาทนะพี่นะพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ นี่เป็นหมายเลข35นะคะพี่ขาเป็นการเลี่ยมไว้นะพี่นะเลี่ยมพลาสติกไว้ด้านหน้าเปิดด้านหลังปิดนะคะพี่ขา นี่นะพี่นะเป็นสมเด็จเก่าหมายเลข35ค่ะ แบบนี้เลยค่ะพี่ เก่าสวยนะคะด้านหลังเป็นการเลี่ยมปิดไว้แบบนี้นะพี่นะปิดด้วยพลาสติกสีน้ำเงินนะคะพี่ขา รายละเอียดนะคะพี่ขาเส้นสายลายซุ้มคมชัดสวยอยู่เนาะพี่เนาะ นี่ค่ะแบ่งปันที่400 บาทนะพี่นะหมายเลข36ค่ะ <coughs> เป็นสมเด็จหลังรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่ ชมค่ะพี่จ๋า นี่นะคะ สมเด็จหลังรูปถ่ายนะคะพี่ขาหลวงพ่อกวยนะพี่นะด้านหลังเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขานี่เลยพี่ นี่ค่ะหมายเลข36นะคะพี่ขาสมเด็จหลังรูปถ่ายหลวงพ่อกวย400 บาทค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วนะคะพี่ขา กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับและทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านจ้ะ กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ <coughs> สำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ขา 0849158065 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มจ้ะสนใจนะคะพี่ขาโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นนะคะไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า